นี่เห็ดครับ นี่สมาธิครับ เราตั้งใจทุกกระบวนการผลิตเพื่อให้สมชื่อกับเห็ดสมาธิครับ สวัสดีครับ ผมต่อสมาธิสุริยการฟาร์มเห็ดบ้านน้ำพุ ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี ปัจจุบันนี้เราทำฟาร์มเป็ดเป็นหลักนะครับ แล้วหลังจากทำได้สองปีแล้วเราก็เห็นว่าการทำธุรกิจอย่างเดียวเนี่ย มันยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ แล้วก็หาธุรกิจอีกหนึ่งอย่างที่ทำโดยที่ไม่มีผลกระทบต่อกัน แล้วก็ส่งเสริมกัน แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยเหมือนกัน ลักษณะการทำงานก็เป็นระบบฟาร์มเหมือนกัน เราจึงเลือก เห็ดนางฟ้าเป็นเห็ดที่ใช้พื้นที่ไม่มากนะครับ แล้วก็ใช้แรงงานไม่มากนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ตลาดต้องการจำนวนมาก ราคาก็ไปได้ดีนะครับ อนาคตก็ยังมีเปิดให้กับเห็ดนางฟ้าอีกมากเลยงั้นเราจึงเลือกที่จะทำเห็ดนางฟ้าเป็นอาชีพที่สอง ฟาร์มเห็ดของเรานะครับ เป็นโรงเรือนระบบ อี แวป ทั้งหมดแล้วทุกวันนี้ เพราะว่าสภาพอากาศ ประเทศไทยเราก็จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับงั้นการที่เราสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ เราก็จะสามารถควบคุมปริมาณและคุณภาพของเห็ดนางฟ้าได้ตลอดเวลาเหมือนกันงั้นความชื้นที่ต้องการของเห็ดนางฟ้าเนี่ยต้องการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มากไปกว่านี้แล้วก็ไม่น้อยไปกว่านี้ ซึ่งจะให้ผลผลิตที่ที่คุณภาพดีเหมาะสมนะครับ ส่วนอุณหภูมิต้องการ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศานะครับ ซึ่งโรง อี แวป เราเนี่ยสามารถควบคุมให้อยู่ ระดับที่เห็ดต้องการเนี่ยได้ตลอดเวลาเลย งั้นดอกเห็ดคุณภาพดอกเห็ดที่ออกจากฟาร์มเราเนี่ยก็จะมีคุณภาพเห็ดที่ดีกว่า ของเกษตรกรทั่วไปนะครับ แล้วก็ด้วยด้วยความที่เราสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็ตามเนี่ยปริมาณดอกเห็ดที่ออกมาเนี่ยก็จะคงที่แน่นอน แม่ค้าที่รับของเราไปก็จะ นำไปจำหน่ายได้ได้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เรื่องราคาแล้วก็จะเป็นราคาที่คงที่แน่นอนตลอดทั้งปี เทคนิคที่จำเป็นในการดูแลดอกเห็ดให้ให้ให้มีคุณภาพเนี่ย เราต้องดูดอกลักษณะดอกเห็ดให้เป็น ลักษณะดอกเห็ดแบบไหน แสดงถึงปัจจัยแวดล้อมแบบไหนที่แสดงออกมาแบบดอกเห็ดแบบนั้น เช่น ดอกเห็ดที่มีลักษณะสีเข้มกับสีอ่อน ซึ่งอยู่ในโรงเรือนเดียวกันด้วยซ้ำนะ สีเข้มเกิดจากอุณหภูมิที่พอเหมาะพอดี แต่ดอกที่มีสีอ่อนหรือสีค่อนข้างซีดเนี่ยเกิดจากอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนนะเพราะถ้าถ้าเรารู้ว่าอ๋อดอกเห็ดสีซีดนะนี่หมายความว่าอุณหภูมิค่อนข้างสูงเกินไปสำหรับเขาละเราก็ไปไปแก้ไขเรื่องอุณหภูมินะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือดอกเห็ดที่ มีขอบดอกที่ที่แตกเป็นริ้วๆกับดอกเห็ดที่กลม ดอกเห็ดที่กลมหมายความว่าความชื้นในอากาศเพียงพอตลอดเวลาเห็ดจึงโตตลอดเวลาเลย ดอกเห็ดก็จะกลมตลอดเวลาถึงแม้จะดอกใหญ่ก็ยังกลมอยู่นะแต่ดอกเห็ดที่ดอกแตกเป็นริ้วๆๆเนี่ยหมายความว่าความชื้นช่วงเช้าอาจจะเหมาะสม พอผ่านช่วงกลางวันไปแล้วอากาศมันแห้งเกินไป ดอกเห็ดก็จะแตกนะขอบขอบเห็ดขอบเห็ดจะแห้งละพอเดินความชื้นอีกทีช่วงเย็นก็โตต่อจึงแตก แล้วเราก็เห็นว่าอ๋อถ้าดอกเห็ด แตกเป็นริ้วเนี่ยหมายถึงความชื้นไม่สม่ำเสมอละ ถ้าเรารู้ต้นเหตุแล้วเราก็จะแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับ เช่นหน้าหนาวเราก็ต้องไปเพิ่มความชื้นให้ให้ดีขึ้นนะหน้าร้อนดอกเห็ดสีซีดเราก็ต้องไปลดอุณหภูมินะครับ หรือว่าดอกเห็ดเราแตกเราก็ต้องเพิ่มช่วงเวลาการให้น้ำหรือว่าคุมความชื้นให้นิ่งขึ้น ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการดูแลดอกเห็ด หลักสำคัญในการปฏิบัติงานของเราหรือแม้แต่การดำเนินการธุรกิจของเราทั้งปัจจุบันและในอนาคตก็คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพราะเราเลือกทำในสิ่งที่ เราเหมาะสมกับเรา เราขยายและเติบโตเท่าที่กำลังเรามีนะครับ แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยหลักเหตุและผลนะครับ เพราะฉะนั้นของที่ออกมามันจึงมีคุณภาพนะครับ